ชาชนต้องมีศักยภาพ
พว. สนับสนุนการนำระบบการคิดขั้นสูงเชิงระบบ หรือ GPAS 5 Steps มาใช้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสคิดค้นนวัตกรรมที่ยากง่าย และเหมาะสมกับวัย เพื่อพัฒนาการศึกษาของชาติในทุกมิติ แก้ปัญหาเด็กจบใหม่ให้มีงานทำ ดร.ศักดิ์สิน โรจน์สราญรมย์ ประธานกรรมการบริหาร สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.กล่าวถึงความจำเป็นเร่งด่วนตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษา ที่กำหนดให้จัดการเรียนรู้ Active Learning ในทุกระดับ ว่าต้องเป็นวิธีที่เกิดผลในตัวนักเรียนทุกคน สำหรับพว.ได้นำกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้มาใช้ เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสคิดค้นนวัตกรรมที่ยากง่าย เหมาะสมกับวัย โดยผ่านการคิดและการลงมือทำในการพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาของชุมชนและสังคม โดยนวัตกรรมนั้นๆ ต้องเกิดจากความเข้าใจ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่ถูกวิธี เมื่อใดก็ตามที่เด็กเกิดปัญญา เมื่อนั้นความยากจนก็จะหายไปจากตัวเขา เขาจะมีการแก้ไขปัญหาที่ดี ไม่ต้องตกงาน เพราะการตกงานส่วนหนึ่ง มาจากการที่เด็กเสียโอกาสจากการสอบสัมภาษณ์ เมื่อใดที่เกิดปัญญาก็จะสามารถ apply คำถามที่ถูกถาม เมื่อสอบเข้างานได้ นี่คือวิธีแก้ปัญหาด้วยการปฏิรูป วิธีการศึกษาที่เน้นการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม เรียนรู้ผ่านการคิดการตัดสินใจ การเข้าทำกิจกรรม ไม่ใช่แค่เอาแต่เนื้อหามาถ่ายทอดและจำ
เห็นโรงเรียน ทำให้นักเรียนทุกคน ไม่ว่าเด็กคนนั้น จะเป็นลูกหลานใครก็ตาม เข้าถึงนวัตกรรมทุกคนครับ เด็กทุกคนต้องเข้าถึงนวัตกรรม และมีส่วนร่วมในการสร้างนวัตกรรม ทั้งเดี่ยวและกลุ่มครับ